ผ่านมาอุบลครับคิดอะไรไม่ออกบอกจอนนี่ครับ ผมพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนครับ
กดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาดูการบริหารจัดการน้ำนะครับ <laughs> มันหัว หนองสาน้ำมันหัวครับปรากฏว่าปิดทางพุ่นแล้วนะกล้องถ่ายไปด้านนู้นอ่า แต่ทางนี้ครับมาดูครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆคือน้ำมันหลอดทอครับพี่น้องนี่นี่กล้องชัดๆน้ำมันหลอดทอนะครับเนาะอ่า ครับเมื่อนี้ก็เลยสีซ่อม ซ่อม ซ่อมทอ เพื่อเพื่อรักษาระดับของน้ำในบ่อ ให้น้ำในบ่อมัน อ่ากล้องขึ้นไปอ่า ครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวอุบลแวะมาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่กองปราบครับผมจอนนี่กองปราบครับอ่ามือปราบอินดี้ครับ พร้อมยินดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองทุกๆท่านเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี แวะมาทานข้าวที่แพผมครับเขื่อนสิรินธรแพจอนนี่กองปราบนะครับห่างจากตัวอุบลหกสิบกิโลเมตรหลังจากนั้นมานอนพักที่โฮมสเตย์จอนนี่กองปราบนะฮะ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารแวะซื้อปลาส้มซื้อของฝากกลับไป ให้พี่น้องท่านที่กรุงเทพนะครับ อุบลราชธานีครับสายการบินมีทั้งหมด วันละยี่สิบสองเที่ยวนะฮะหกสายการบินนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียงสี่สิบห้านาที จากอุบลมาทุ่งนาผมใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ยี่สิบนาทีครับถนนหมายทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ด มาเที่ยวอุบลครับผมจอนนี่กองปราบครับ มีโอกาสมาเที่ยวหาผมนะฮะ ส่วนสำหรับวันนี้ผมกำลังที่จะ ดูแล บริหารจัดการน้ำในทุ่งนามีโอกาสมาเที่ยวฟาร์มดูครับฟาร์มไก่ชนเงินล้านครับสายพันธุ์เงินล้านนะฮะ บรรยากาศโฮมสเตย์นะฮะเถียงนา บรรยากาศดีๆ มานะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังทำข้อมูลงานสืบสวนคดีสำคัญคดีหนึ่งให้กับผู้บังคับบัญชา อยู่ทุ่งนาผมก็ทำงานได้ครับด้วยประสบการณ์ ชั่วโมงบินนะครับด้วย connection นะครับที่มีพรรคพวกอยู่ทั่วประเทศนะครับ อยู่ทุ่งนาผมก็สามารถสับขาหลอกส่งให้ทีมงานผมจับได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องออกออกโชว์ตัว ให้โจรมันรู้นะฮะตอนนี้โจรมันรู้จากผมมันทั่วประเทศอยู่แล้ว ผมก็สร้างมิติใหม่ในแห่งงานสืบสวน บางครั้งผมก็ไม่ต้องจับเอง ผมแค่เอาข้อมูลรวบรวมข้อมูล ส่งให้ทีมงานของผมจับนั่นก็เป็นการช่วยเหลือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชีวิตทรัพย์สินของประชาชน นะครับมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนามือปราบนะครับมาโดดน้องสาน้ำผมมาเล่นน้ำนะครับครับ มาเที่ยวมาดูไก่ชนกันล้านนะครับ ครับ จังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศดีครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตทำงานสวนที่ทุ่งนาต่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะซ่อมท่อตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำของน้ำในสระมันลดลงนะครับ ผ่านมาอุบลครับคิดอะไรไม่ออกบอกจอนนี่ครับ ผมพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนครับ ไม่มีข้าวกินแวะมาหาผมไม่มีที่นอนมาหาผมนะครับผมคนพูดจริงทำจริงนะครับชีวิตผมที่เหลือมีไว้เพื่อประชาชน ขอเป็นกำลังใจคนไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ